การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลัง ในการสร้างเสริมและสะสมความดี พระบรมราโชวาท ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นางวิภาพร หมิ่นหวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบือราแง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต สอง อายุ สี่สิบสอง ปี วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบือราแง อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส วันนี้ขอนำเสนอผลงานการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงาน เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม ด้านความพอเพียง ประหยัดอดออม ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ข้าพเจ้าได้วางแผนการใช้จ่ายเงิน ตลอดจนปลูกฝังนักเรียนและบุคลากรเรื่องการออม ถ้าเรารู้จักออมในวันนี้ ในวันข้างหน้าเราก็จะไม่ลำบาก ตลอดจนข้าพเจ้าก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียง การใช้ชีวิตแบบพอเพียง ยึดหลักพึ่งตนเอง ใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือย รู้จักตนเอง ทำรายรับรายจ่าย ประกอบอาชีพด้วยความถูกต้อง ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย สอง ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด ข้าพเจ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย ตลอดจนได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครู ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้าสร้างความตระหนักและปลูกฝังนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาเกี่ยวกับยาเสพติด ใช้ทรัพยากรส่วนรวมอย่างประหยัดและคุ้มค่า ข้าพเจ้าได้ใช้ สี่ เอ็ม ในการบริหารจัดการ โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและสังคม ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับทุกกิจกรรม และมีส่วนร่วมกับบุคลากรในโรงเรียนและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนร่วมงานและสังคมในด้านต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าให้ความช่วยเหลือต่อสังคมและเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ตามศักยภาพโดยมอบเป็นเงินและสิ่งของในยามที่มีโอกาส เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี เป็นที่ยอมรับของผู้บริหารและเพื่อนร่วมงาน ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับงานทุกอย่าง ข้าพเจ้าคอยถามไถ่ความก้าวหน้าของงานและให้ความช่วยเหลือ ในสิ่งที่ข้าพเจ้าสามารถช่วยเหลือได้ ทั้งในเป็นของเพื่อนและเพื่อนร่วมงาน จนโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ และเพื่อนก็ให้ความเชื่อถือในการมอบหมายงานในการทำกิจกรรมต่างๆ ด้านความกตัญญู ดูแลบิดามารดา ผู้มีพระคุณ ตามกำลังความสามารถเหมาะสมแก่ฐานะ ข้าพเจ้าได้ดูแลบิดามารดา ตามความเหมาะสมแก่ฐานะ และช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ต่างๆ ที่ข้าพเจ้าสามารถช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ เพื่อเป็นการสร้างความสุขให้กับบิดามารดา และการแสดงถึงความกตัญญู มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้าได้ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆของชาติอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนา และจัดกิจกรรมในโรงเรียนที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเพื่อเป็นการทำนุบำรุงศาสนา ปฏิบัติตนและส่งเสริมปลูกฝังให้นักเรียน เพื่อนร่วมงาน และบุคคลอื่นมีความกตัญญูต่อองค์กร ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมจิตอาสาในรูปแบบต่างๆ พัฒนาแหล่งน้ำ พัฒนามัสยิด เก็บขยะ เพื่อปลูกฝังให้ทุกคนรักโรงเรียน ชุมชน และองค์กร ปฏิบัติตนและส่งเสริมปลูกฝังให้นักเรียน เพื่อนร่วมงาน และบุคคลอื่นรู้รักสิ่งแวดล้อม ใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่า ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมโดยการให้เรียนรู้จักคัดแยกขยะ แปรรูปอาหารจากผลผลิตในชุมชน ปลูกฝังการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และรู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้านความซื่อสัตย์ รักษาคำพูดที่ให้ต่อตนเอง ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีหน้าที่บริหารจัดการการศึกษา ให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข บุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนา นักเรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ คุณครูมีความก้าวหน้าในทางวิชาการ และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริง ข้าพเจ้าให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริงเสมอ จึงทำให้งานสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย และได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้องสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ปฏิบัติตนโดยคำนึงถึงความถูกต้องละอายและเกรงกลัวต่อการกระทำผิด ข้าพเจ้าได้กระทำในสิ่งที่ถูกต้องในหน้าที่ประจำ และงานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ อย่างเต็มศักยภาพ และคำนึงถึงความถูกต้องสม่ำเสมอ ปฏิบัติงานโดยไม่เอื้อต่อผลประโยชน์ตนเอง ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวม ผลประโยชน์ของนักเรียนมาลำดับแรก เพราะภาระหน้าที่ของผู้บริหารคือจัดการศึกษาที่ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนมากที่สุด รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับคนอื่น ในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าจะรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับผู้อื่นสม่ำเสมอ จึงทำให้งานของข้าพเจ้าสำเร็จลุล่วงประสบความสำเร็จ และสามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงที ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความซื่อตรง ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ข้าพเจ้าจะใช้วาจาที่ซื่อตรงเพื่อให้เข้าใจได้ง่าย และรวดเร็วเพื่อให้เข้าใจตรงกันและเชื่อใจซึ่งกันและกัน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดี รักษาผลประโยชน์ของทางราชการและของส่วนรวม ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการ สี่ เอ็ม ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพในการจัดการศึกษา และชุมชนเชื่อมั่นศรัทธา ปฏิบัติงานโดยไม่เอื้อประโยชน์ต่อญาติ พี่น้อง หรือผู้ใกล้ชิดคุ้นเคย ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นอันดับแรก เพื่อพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ คุณครูได้รับการยอมรับชุมชนเชื่อมั่นและศรัทธา ด้านความรับผิดชอบ แต่งกายถูกต้องตามระเบียบและสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับกาลเทศะ ข้าพเจ้าแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของข้าราชการไทย สุภาพถูกต้องตามกาลเทศะ และข้าพเจ้าเข้าร่วมงานต่างๆที่เป็นวันสำคัญของชาติ สม่ำเสมอและต่อเนื่อง มีความรับผิดชอบต่อตนเองและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้ารับผิดชอบต่องานในหน้าที่ของตนเอง และงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มศักยภาพเสมอ ทำให้เพื่อนร่วมงานในโรงเรียน และนอกโรงเรียนให้ความเชื่อมั่นและเชื่อถือได้ เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน การแต่งกาย การตรงต่อเวลา เป็นแบบอย่างในงานที่คุณครูไม่เคยลงมือปฏิบัติ เพื่อให้คุณครูได้พัฒนาและเพิ่มศักยภาพของตนเอง ตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าเป็นคนตรงต่อเวลาสม่ำเสมอ จนได้ความเชื่อถือจากคุณครูผู้ปกครองในเรื่องเวลาในการนัดหมาย ทำให้กระบวนการประชุมต่างๆ สำเร็จลุล่วงตามเวลาตรงเวลาสม่ำเสมอ ปฏิบัติงานจนได้รับความสำเร็จอย่างมีคุณภาพ ภายในเวลาที่กำหนดและมีผลงานเป็นที่ยอมรับ สำหรับข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ จนกระทั่งการศึกษาของโรงเรียนบ้านบือราแงได้พัฒนาขึ้น โดยผ่านกระบวนการบริหารจัดการ โดยใช้เบรนจีโมเดล และการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ในการจัดการศึกษา จนนักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข และคุณครูได้รับการพัฒนาจนเป็นที่ยอมรับ สร้างนวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ชื่อนวัตกรรมการวางรากฐานแห่งชีวิตเพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยใช้โครงงานคุณธรรม ผลที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน รางวัลสถานศึกษาส่งเสริมค่านิยม สิบสอง ประการ ระดับดีมากจากสำนักวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาส ด้านอุดมการณ์คุณธรรม อุทิศเวลาในงานที่ได้รับมอบหมายและงานอื่นอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้อุทิศเวลาในการทำงานในหน้าที่ของตนเอง และงานอื่นๆที่ได้รับนอกเหนือจากงานในหน้าที่ อย่างเช่นเป็นคณะกรรมการประเมิน คณะกรรมการเลือกตั้ง ต่างๆ ข้าพเจ้าก็ได้ทำงานอย่างเต็มศักยภาพเพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ เป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นในเรื่องตรงต่อเวลาและการอุทิศเวลา ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา เรื่องเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะถ้าเราเป็นคนตรงเวลา บุคคลอื่นก็จะให้ความเชื่อถือเชื่อมั่นในตัวของเรา และการอุทิศเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันอะไร ถ้าเรามีงานเราก็ต้องเสียสละในเรื่องเวลา เพื่อให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ มีจิตสาธารณะช่วยเหลืองานขององค์กร ชุมชน และสังคม ข้าพเจ้าได้ช่วยเหลือเพื่อน องค์กร ชุมชนด้วยแรงกายและกำลังทรัพย์ ตามความเหมาะสมและฐานะ เพื่อเป็นการแบ่งปันให้กับสังคม อดทนต่อความยากลำบากในการพัฒนาคุณธรรมนักเรียน เอาใจใส่ต่องานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานทั้งในและนอกเวลาเต็มความสามารถ ให้ความช่วยเหลือปรึกษาแนะนำในการปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนางานคุณภาพของเพื่อนร่วมงานและในชุมชน
ขอบคุณค่ะ